สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่สวนผึ้งกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คนตอนนี้เราถึง The Brook Hill แล้วนะคะ เรามาช่วงหน้าฝนนะ น้ำมันสูงมากอะ แล้วก็ทริปนี้นะ เรามี พี่ๆที่ทำงานนะมาร่วมทริปด้วย ตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางมา ถึงเวลามื้อเย็นของเราแล้วนะคะ หมูกระทะ
เนี่ยตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วเรียบร้อยนะ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะ ตอนนี้ปล่อยๆอยู่ กำลังจะไปคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่ากระท่อมอินคานะ ฝนก็ตกตกตลอดทั้งวัน
พี่หนึ่งก็มาเช็คอินใหม่เลยที่อยู่
บรรยากาศดีด้วยนะ มีภูเขา มีแม่น้ำ วิวดีมาก สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่สวนผึ้งกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะไปที่ The Brook Hill 1 นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวออกจากบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยเข้าลานกางเต็นท์นะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็แวะมากินข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงนะคะ เดี๋ยว นั่งกินข้าวกันก่อนนะ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าเขตสวนผึ้งแล้วแหละ แวะเติมพลังกันก่อนนะ นี่นะคะทุกคนของเราได้แล้ว เส้นเล็กเนื้อตุ๋น มาอย่างหนึ่งแล้วนะทุกคนกะเพราเนื้อตุ๋น โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรากินเสร็จละ ก็ก๋วยเตี๋ยว 50 บาท แล้วก็ ข้าว 50 บาท ถูกมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
โอเคทุกคนตอนนี้เราถึง The Brook Hill แล้วนะคะ ก็เช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ลงของแล้ว เดี๋ยว ไปกางเต็นท์กัน เรามาช่วงหน้าฝนนะ น้ำมันสูงมากอะ แล้วก็เชี่ยวมากด้วย น่าจะอดลงเล่นน้ำแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวให้ดูน้ำ นี่ น้ำขุ่นนะ น้ำค่อนข้างแรงอยู่ น่าจะอดลงเล่นน้ำแล้ว อันนี้ของสัมภาระเรา เตรียมไว้ละ ลานของเรา เนี่ย ช่องนี้คือลานของเรานะ โอเค เดี๋ยวขนของจัดของแล้วก็กางเต็นท์ก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ก็2 ชั่วโมงพอดีนะ เหมือนเดิม รอบที่แล้วกางก็2 ชั่วโมง แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ย เต็นท์มันเล็กกว่านะ รอบนี้เราเอาเต็นท์ใหญ่มา ซื้อมาแล้วก็มาใช้เลย เต็นท์ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูเต็นท์นะ นี่ อันนี้คือเต็นท์เรานะ เต็นท์ใหญ่มาก แบ่งเป็น2ห้องอะ แล้วก็วิวด้านหน้าเต็นท์ของเรา บ่ายโมงพอดีนะตอนนี้ เมื่อกี้ตอนกางเต็นท์อยู่อะฝนมีลงปล่อยๆด้วยนะ ไม่เยอะแป๊บเดียวลงนิดเดียว แล้วก็ทริปนี้นะเรามี พี่ๆที่ทำงานนะมาร่วมทริปด้วย ตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางมานะ ไม่แน่ใจว่าจะถึงกี่โมง แต่ว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมีมาอีก เพิ่มมาอีกกี่คนนะ น่าจะมาอีก7คนแล้วก็ เด็กเล็กอีก1คน เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ทอดของกินเล่นนะ ทอดนู่นทอดนี่กิน ระหว่างนั่งชิวๆ สมาชิกของเรามาเพิ่มแล้วนะ
ยี่ห้อเอกกระเป๋า
อันนี้2คน
เก็บความเย็นบอกความเย็นพี่ก็ได้
นี่แล้วก็พี่ลัง คนสวยของพนักงาน นี่ แล้วก็2คน 2หนุ่ม <laughs>
เดี๋ยวรอค้อนหน่อยให้ต่อ
แล้วก็มีนู่นอีก มีบ้านนู้น คนมาเยอะนะรอบนี้ สนุกสนุก เนี่ยนี่ กำลังกางเต็นท์อยู่ เนี่ย สมาชิกของเรา
อันนี้ก็เกี่ยวยังไง
อีก2คน <laughs> กำลังกางเต็นท์อยู่นะตอนนี้
กางเต็นท์เอง
เนี่ย
แล้วก็จะมั่วๆหน่อย
<laughs> ข้างๆนี่ก็เป็นของพี่ลังนะ แกเช่าของที่นี่เอา ตอนนี้ขาดสมาชิกอีก2คนนะ แล้วก็เด็กเล็กอีก1คน กำลังเดินทางมา เฮ้ย มินิมอล มินิใจว่ะ ดู
อ๋อต้อง
เฮ้ย
หนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกันสองคนอยู่ในเต็นท์เนี่ย
มินิมอล มินิใจมาก สีสวยอ่ะ
เนาะสีพาสเทลเลยนะเนี่ย
ใครก็นอนกัน
อ๋อ ใครเขานอนกัน
เอาเต็นท์เนี่ยไปใส่ในเต็นท์นู้นได้อย่างงี้
<laughs>
ใส่ได้ ห้องนี้อีก
เอาเต็นท์นี้ไปใส่เต็นท์เราได้นะ
อันนี้มันสีใหญ่อะ
ว่างเลยอ่ะ
ใหญ่
She grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want?
What about self-destiny? Shouldn't even be an
นี่ตอนนี้สมาชิกเรามาครบแล้วนะ พี่แมนนะ
เบียร์ ลูกพอป่ะ
พี่แมนมาเพิ่มแล้ว
ขอเบียร์สักขวดนึง พี่แต่มาถึงก็เล่นได้นะคืออันนี้รุ่นนี้ไม่กล้าหือจริง
ใครไม่กล้าหือผม
นิ่ง ผมดีพี่โอ้โหกล้าพูดที่ไหนล่ะ เดี๋ยวต่อยกันเนี่ย
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะ ดีนะเช่าทาร์ปของลานกางเต็นท์เอาไว้
What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. Ooh. Precious girls turn into women who
ถึงเวลามื้อเย็นของเราแล้วนะคะ ได้เป็นนี่ หมูกระทะ
เกี่ยวเนื้อมาด้วยนะ
ชุดใหญ่
Little girls in time grow old. Too much force will make her cold. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold.
ต้องทำอะไรต้องยากหรอ
พี่ล้างผมขอชิมไส้กรอกหน่อยได้ไหม
ไส้กรอก
มันต้องย่างหรือต้อง
ย่างได้ต้มได้ได้หมด
จริงๆมันสุกมาแล้ว มันแค่อุ่นเฉย
ต้องปิ้งใช่ไหม
ๆหาลู่ทางเดียวเลยนะ คนนู้นก็ไม่ปฏิเสธเลยไปอย่างเดียวเลยนะยิ้มยิ้มอย่างเดียวเลย
จะออกอย่างเดียว
นุ้ย
คนไหน
คนนี้ น้องเล่นกูแล้ว
ก็ตักไปดิ
ตาชนอีกแล้ว ชนดีกว่าพี่หนุ่ยชนพี่ก็ชนครับ พี่ทิมชนพี่
จะเล่นทำไม
มันต้องลื่นนี่ครับ
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even.
โอเคทุกคนตอนนี้เราอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะ
แต่อันนี้คือรับฟังที่ว่าคือหลัก
เดี๋ยว มานั่ง ดื่มกันต่อ
แบบเขาพูดกัน
What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Oh. Consider what's Best for me.
สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะทุกคน เมื่อคืน ฝนตก ตลอดทั้งคืนเลยนะ แต่ว่า ตกไม่หนักนะ ไม่แรง ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ นี่ให้ดู วิวตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้า ที่หน้าเต็นท์ของเรา น้ำเยอะอยู่นะ อันนี้มื้อเช้าของเรานะ มาม่า แล้วฝนก็กำลังตกปล่อยๆเลย นี่ตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วเรียบร้อยนะ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะ ตอนนี้ปล่อยๆอยู่ เดี๋ยวจะ เก็บของแล้วก็เก็บเต็นท์นะ เพราะว่าต้องเช็คเอาท์ ประมาณ ไม่เกินเที่ยงนะ ก็เดี๋ยวเตรียมเก็บของเก็บอะไรกัน เนี่ยลานของเรา
ตายแตกต่างเลยว่า
เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยเอาเรื่อง เก็บของเสร็จแล้ว ตอนนี้เราออกมาจากลานกางเต็นท์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปหาคาเฟ่นะ นั่งดื่มชา นั่งดื่มกาแฟกันนะ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆ ตกทั้งวัน โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ นี่นะ ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่ละ Moreeda cafe คาเฟ่น่ารักน่ารักเลย เดี๋ยว ไปหา ที่นั่งก่อน มีที่นั่งไหมคะ โอเคค่ะทุกคนคือเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปแวะคาเฟ่มานะ ก็คือไม่มีที่นั่งนะ คือคนค่อนข้างเยอะเลย วันนี้มันเป็นแบบว่า คือมันเป็นช่วงหยุดยาวเนาะหยุด3 วันเนาะ คนก็แย่งกันกินแย่งกันเที่ยวอะ่ะ แล้วตอนนี้มันประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งพอดีด้วยแหละ ก็ไม่มีที่นั่งนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินนะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีว่าจะไปไหนต่อไหมหรือว่าจะกลับเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้ถึงร้านแล้วนะ พาพี่ๆมากินข้าวนะ ที่ร้านเดิม ร้าน ก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงสวนผึ้ง ร้านนี้อร่อยจริง โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่นะคะกะเพราหมูกรอบของเรา โอเค ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว กำลังจะไปคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่ากระท่อมอินคานะ ฝนก็ตกตกตลอดทั้งวัน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ
ข้อแรกก็คือเรียกร้องให้สองฝ่ายลดความตึงเครียดราชวงศ์สวีเดนเมื่อเช้านี้นะคะ ที่
โอเค ทุกคนตอนนี้เรา อยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะ เพิ่งจอดรถเลย ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า แต่ดูจากที่จอดรถแล้วคือคนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีที่นั่งหรือเปล่า ทุ่งดอกบัว ดอกบัวเยอะมาก แล้วคือสวยด้วย ให้ดู สวยมาก วิวดีนะ มีภูเขาด้วย
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
นี่ขาย
เขามัวแต่จ้องจะถ่ายรูปสาวอยู่เนี่ย
เดินไม่ถูกอะเดินไม่ถูกอะเติม ของพี่หนุ่ย
พี่แมนเดี๋ยวลูกก็ไล่ไปเล่นตรงนู้นอีก เอารถไปเยอะเลยเมื่อวานน่าจะหลายอยู่ เอาไม่ได้เอาเรื่องกลาง
ถ่ายกลุ่มเปล่าถ่ายกลุ่มไหม
ถ่าย
กระจายกระจาย เดี๋ยวลองกล้องโทรศัพท์ดิ
เอาแล้วกล้องหนูอ่ะถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหมคะ
ไม่มันต้องดูในโทรศัพท์ไปใน
เอาหลอดมา เป็นอะไรเป็นเมนูอะไรคะ
สวยอ่ะ เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนค่ะ
ถ่ายรูป ได้ไปถ่ายข้างนอก
แม่หลอดใหญ่มามันใส่อะไร
เขาเอาให้ ได้น้ำแล้ว เดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูป มีที่ถ่ายรูปอยู่ ตรงนี้นะ คนมายืนถ่ายรูปมันเต็มเลย สวยดี นี่นะคะ มันมีทาง เดินลงนะ แล้วก็มุมถ่ายรูปนี่คือเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูวิว คือมุมถ่ายรูปค่อนข้างแบบเยอะเลยนะ ของที่เนี่ย คาเฟ่เนี่ย สะพานไม้ นี่มีมุมถ่ายรูป เยอะเลย
หน่อยหนึ่งถอยไปอีก
บรรยากาศดีด้วยนะ มีภูเขา มีแม่น้ำ วิวดีมาก อย่างสวย มีด้านล่างด้วยนะ เนี่ย สวยมาก บรรยากาศดีมาก มีทั้งน้ำ มีทั้งภูเขา ถ่ายรูปสวยทุกมุมนะ แล้วคือมุมถ่ายรูปก็คือเยอะเยอะจริงๆ โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน นี่นะ อันนี้เป็นคาเฟ่ตรงข้างในเป็นห้องแอร์นะ อันเนี้ย แล้วก็ข้างบนก็ยังมีที่นั่งอยู่อีกนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับแล้วนะ ที่นี่ก็คือวิวดีอะถ่ายรูปได้แบบสวยทุกมุมอะที่ถ่ายรูปเยอะ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย